สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมานะครับผมยังได้นำเรียนกับพี่น้องถึงเรื่องของ ประวัตินะครับที่มาของน้ำซัมซัมนะครับที่ ในยุคของท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนะครับซึ่ง ในขณะที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดบัญชาใช้ให้ท่านนบีอิบราฮิมนบีอิสมาอีลมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเล่าที่พวกเราก็ผ่านแล้วก็ได้ฟังกันแบบติกรอรอนวามีรอรอนนะครับคือ เล่ากันแบบซ้ำนะครับหลายครั้งหลายคราแล้วก็ได้ยินกันอยู่นะครับจนกระทั่งคุ้นเคยนะครับกับช่วงนี้นะครับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะได้นำเรียนกับพี่น้องก็คือว่านั่นคือน้ำซัมซัม ในยุคแรกนะครับที่อัลลอฮ์ได้ให้มลาอิกะฮ์ญิบรีลเนี่ยมาหาในขณะที่พระนางฮาญัตหรือว่าสิตติฮาญัตนั้นได้เดิน หาน้ำในขณะที่น้ำดื่มหรือว่าอาหารที่นบีอิบราฮิมได้ให้เอาไว้เนี่ยหมดแล้วนะครับ ก็ลูกก็หิวตัวเองก็หิวนะครับก็เดินวนไปวนมานะครับกลับไปกลับมาระหว่างภูเขาซอฟาไปมัรวะห์เนี่ยจนกระทั่งทำให้เกิดภาคพิธีกรรมในเรื่องของการทำฮัจญ์นะครับและ ในเรื่องของการ ในการทำอะไรล่ะทำฮัจญ์ในการทำอุมเราะห์นะครับต้องมีการ สะแอนะครับก็เราก็ได้เอาอะไรเอาชีอาร์ตเอา อะไรล่ะเอาแบบนะครับหรือว่าเอาสัญลักษณ์เนี่ยนะครับการปฏิบัติเชิงสัญลักษณ์ของครอบครัวของนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะครับมาไว้ในภาคพิธีฮัจญ์นะครับเพื่อเป็นซิกรอยาตเนื่องจากว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นนะครับทั้งครอบครัวเลยเนี่ยเป็นครอบครัวที่ อยู่กับความตออัตอยู่กับความเชื่อฟังการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกนะครับทุกคนเป็นผู้ที่อยู่ในการตออัตในการเชื่อฟังในการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับแต่ว่าเมื่อ อดีตการเนี่ยนะครับท่านนบีอิสมาแอลก็อยู่แล้วก็เจริญวัยมานะครับจนกระทั่ง มีเผ่าของยุรฮุมนะครับมาปักเต็นท์มาขอพระนางฮายัตเนี่ยอยู่ด้วยก็อยู่แล้วก็เติบโตกันขึ้นมาจนกระทั่งนบีนะครับอิสมาแอลก็ได้แต่งงานนะครับและในที่สุดพอหลังจากนั้นระยะเวลาหลังจากนั้นเกิดมีการ ศึกนะครับมีการรบรากันนะครับ ของเผ่านะครับที่มาขับไล่นะครับเผ่าบานีคูซาอะห์เนี่ยมาขับ มารบกับยุรฮุมจนกระทั่งบานียุรฮุมเนี่ยต้องอพยพหนีไปแต่ว่าในขณะก่อนที่จะไปเนี่ยพี่น้องครับ พวกนี้กบน้ำซำๆไม่ให้มีใครเห็นร่องรอยนะครับกบบ่อน้ำซำๆเอาไว้หมดเลยนะครับ ปิดร่องรอยเอาไว้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้นะครับนี่ช่วงระยะเวลาก็ยืดยาวมาจากนบีอิสมาแอลเนี่ยจนกระทั่งมาถึงท่านนบีในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึง ก่อนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะเกิดขึ้นมานะครับ ผู้ที่ฝันเห็นนะครับผู้ที่ มีการมีเรื่องนะครับมีหะดีษที่บันทึกได้รายงานเอาไว้สำหรับคนที่มาขุดบ่อน้ำซัมซัมเนี่ยนะครับมีเรื่องเล่าเรื่อง มากมายเลยนะครับในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับก็มีนะครับได้รายงานเอาไว้ว่า ผู้ที่มาอะไรมาเป็นแนวนะครับมาเขาเรียกมาเป็นแกนนำในการที่ ขุดบ่อน้ำเนี่ยนะครับที่จะเจอน้ำซัมซัมเนี่ยก็คือปู่ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านอับดุลมุตตอเลบนั่นเองนะครับ ที่อะไรที่ มีในขณะที่อับดุลมุตตอเลบนั้นมานอนนะครับแล้วก็ เอาศีรษะเนี่ยพิงกับอะไรมุมหนึ่งนะครับ ของ มุมที่เป็นที่ประดิษฐานระหว่างของฮะจารอนอัสวัดนะครับ ได้อะไรได้แล้วก็หลับไปแต่ในขณะที่อับดุลมุตตอเลบได้นอนนั้นนะครับก็อะไรเกิดการฝันว่ามีเสียงมาร่ำเรียกให้อับดุลมุตตอเลบนั้นขุดบ่อนะครับ3 ครั้ง3 ครา3 วัน3 คืนด้วยกันเนี่ยนะครับให้อับดุลมุตตอเลบเนี่ยมาอะไรมา ให้บอกว่าให้ขุดบ่อนะครั้งแรกก็บอกให้มาขุดนะ ขุดตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าตอยยีบะนะครับ ให้ขุดนะครับจนกระทั่งให้ขุดเรียกมัดมูนะนะครับในหะดีษที่บันทึกเอาไว้เนี่ยจนกระทั่งมาถึงอะไรซัมซัมนะครับท่านอับดุลมุตตอเลบก็ ไปคุยนะครับกับกุเรชกับอาหรับชาว กุเรชเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยว่า มีคำสั่งนะมีการฝันแล้วก็บอกให้แนะนำให้ขุดนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับได้ ถูกบันทึกเอาไว้โดย อับดุลมุตตอเลบเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ได้อะไรล่ะกลับมาฟื้นฟูในการขุดบ่อน้ำซัมซัมนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกเล่าถูกบันทึกเอาไว้โดยท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับในหนังสือของท่านที่ถูกรู้จักกันดีชื่อว่าหนังสืออันบิดายะห์วันนิฮายะห์นะครับอันนี้เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่ได้สร้างโลกเนี่ยจนกระทั่งโลกสลายคือชื่อหนังสือเนี่ยพี่น้องครับชื่อหนังสือว่าอะไรตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับอันบิดายะห์แปลว่าเริ่มต้นนะครับวันนิฮายะห์แปลว่าอะไรจบอวสานนะครับก็คือตั้งแต่หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ หลายเล่มนะครับแล้วแต่ว่าการพิมพ์ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยนะครับ มีหลายตอบะด้วยกันนะครับหลายพิมพ์หลายครั้งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่ผ่านหูผ่านตาหรือว่าพี่น้องอาจจะเคยได้ยินก็คือชื่อหนังสืออันบิดายะวันนิฮายะของท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรนั่นเองที่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับว่า เรื่องราวที่มีการ พลิกฟื้นคืนกลับมานะครับในเรื่องของการขุดบ่อน้ำซัมซัมเนี่ยโดยที่ อิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยนะครับได้บันทึกเอาไว้ว่า มีการรายงานเล่าจากอับดุลลอฮ์นะครับ อิบนุรอซีนะครับ อัลกอฟิกีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บันทึกไว้ว่า ท่าน ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าซามิอะตุนะอาลียุบนะอบีตอเลบบอกว่าอยู่ฮัดดิสุฮะดีสุซัมซัมบอกว่าฉันเนี่ยครั้งหนึ่งฉันได้เคยได้ยินท่านอาลีลูกของอบีตอเลบเนี่ยนะครับได้เล่าเอาไว้นะครับ อาลีนะครับ บินอบีตอเลบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้เล่าเอาไว้นะได้เล่าเอาไว้ถึงเรื่องอะไรเรื่องของน้ำซัมซัมเนี่ยว่าในครั้งหนึ่งในขณะที่อับดุลมุตตะเลบเนี่ยได้นอนอยู่นะครับ มุมหนึ่งของ อะไรของใบตุลลอนเนี่ยนะครับอุติยะนะก็มีผู้หนึ่งที่อะไรได้มามีเสียงหนึ่งที่ได้มาฟะกีละละฮูแล้วก็เสียงนั้นนะที่มาเนี่ยในขณะที่อับดุลมุตตะเลบได้ยินเสียงเนี่ยนะครับเสียงนั้นก็บอกว่าอะไรอิฟิร จงขุดนะเสียงนั้นนะพูดกับอับดุลมุตตะเลบจะบอกอิฟิร บัรรอตันใช้คำว่าบัรรอนะครับให้ขุดบัรรอฟะกอละวามาบัรรอนะ อับดุลมุตตะเลบก็ถามว่ามาบัรรอแล้วบัรรอละ มันคืออะไรทุมาซะฮบะอันฮูแต่ว่าเสียงเนี่ยแล้วผู้ที่มาเนี่ยก็หายไปฮัตตาอิซากานันกอดนะ นามะจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนะครับท่านอับดุลมุตตะเลบก็นอนใหม่ฟีมัดดีฮีในสถานที่ที่อับดุลมุตตะเลบนั้นได้เคยนอนนะครับฟยะตีนะฟาอูตียะเสียงนี้ก็มาอีกนะฟากีละบอกว่าอีฟิดอันมัดนูนะให้ขุดมัดนูนะชื่อมัดนูนะให้ขุดอีกนะอับดุลมุตตะเลบก็ถามมันมัดนูนะไล่มัดนูนะเนี่ยมันคืออะไรล่ะ นะถาม ซุมมาซะฮะบะอันฮุและเสียงนี้มันก็หายไปนะกลับไปอีกฮัตตาอิซากานันกอดฟานามะจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นท่านอับดุลมุตตะเลบก็นอนนะนอนในที่เก่าที่เคยนอนนั่นแหละ วาซาลิกาฟาอูตียะฟากีละละฮูแล้วก็เสียงดังกล่าวนั่นก็มาอีกนะครับแล้วก็ว่าอีฟิร ตอยบะตันนะให้ขุดตอยบะนะครับนี่สามชื่อละชื่อมัดนูนะแล้วก็ชื่อบัรรอแล้วก็ชื่ออะไรตอยบะฟะกอลาวะมัตตอยบะท่านอับดุลมุตตะเลบก็ถามแล้วไอ้ตอยบะเนี่ยมันคืออะไรล่ะซุมมาซะฮะบะอันฮุเสียงนั้นก็หายไปนะฟะลัมมากานันวัดอาดะมัดยีฮีท่านอับดุลมุตตะเลบก็กลับมานะพอรุ่งวันรุ่งขึ้นอับดุลมุตตะเลบก็กลับมานอนที่เก่าแล้วก็มานอนอีกในที่นั้นฟะอูติยะฟะกีละก็ได้ยินเสียงไอ้เสียงที่เคยมาใน 2-3 คืนแรกเนี่ยก็กลับมาใหม่อีกนะครับกลับมาใหม่แล้วก็บอกอิฟิซัมซัมให้ขุดอะไรให้ขุด ซัมซัมนะให้ขุดไม้ให้ขุดที่ซัมซัมฟะก็เรามาซัมซัมท่านอับดุลมุตตะลิบก็ถามว่าแล้วไอ้ซัมซัมเนี่ยมันคืออะไรเห็นไหมครับฟะก็ละ ลาตุนซัฟวะลาตุวะลาวะลาตุดัมนะ อ้าว ซุมมานะอัตละหูบอกว่าบอกน้ำดำๆเนี่ยนะไม่จะไม่หมดไปถ้าขุดแล้วเนี่ยนะก็จะไม่หมดจะไม่เหือดจะไม่หายแล้วก็จะไม่แห้งแล้วก็จะท่านนั้นจะไม่ถูกอะไรจะไม่ถูกว่าไม่ถูกกล่าวไม่ถูกตำหนิ ซุมมานะอัตละหูมาดีอาฮาหลังจากนั้นเสียงที่อับดุลมุตตอเลบได้ยินเนี่ยนะครับก็อะไรมาบอกลักษณะบอกสถานที่นะฟะก็มายะฟะรุไฮซุนุอิตไฮฟาอะไรโนอิตบอกว่าท่านอับดุลมุตตอเลบก็ ขุดนะครับตามลักษณะที่ เสียงนั้นเนี่ยมาบอกนะครับเสียงนั้นเนี่ยมาบอก อันนี้ มาบอกแล้วก็มาให้ลักษณะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องครับหะดีษบทนี้เนี่ยยาวมากเลยนะครับแต่ว่าเอาตรงเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาเล่าให้พี่น้องฟังเพื่อที่จะให้รู้ว่าจริงๆแล้วน้ำซัมซัมเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตการเนี่ยก็คือน้ำซัมซัมที่เกิดขึ้นมาในยุคของท่านนบีอิสมาอีลแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพวกยุรฮุมเนี่ยนะถูกไล่ล่านะครับถูก เบียดเบียนนะครับถูก ถูกเขาเรียก พ่ายแพ้นะครับจากการทำศึกเนี่ยพวกบันียุรฮุมเนี่ยก่อนที่จะไปก็ถือว่าตัวเองได้เติบได้โตได้เจริญวัยมาอยู่ตรงนั้นนะครับมีน้ำซึ่ง จริงๆเนี่ยนะครับ เดิมๆแล้วเนี่ยก่อนที่พวกยุรฮุมเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยนะครับก็มาดูซึ่งเคยเป็นที่รู้กันนะครับแต่หากว่าจะพูดถึงเรื่องของภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นที่รู้กันว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่แห้งแล้งแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีท่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่พอวันนี้เนี่ยพอผ่านมาอีกทีสาวว่ามันมีนกไปเกาะล่ะนะมันมีเหมือนกับมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่ก็ส่งอะไรส่ง สายสืบเนี่ยให้ลงไปดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยผ่านมาทุกครั้งเนี่ยวันนี้เนี่ยนะก็ให้ลงไปสองคนพอไปดูแล้วก็ไปเจอ ซิติฮาจัตเนี่ยอยู่ไปเจอกับอิสมาแอนเนี่ยอยู่ก็ไปเจรจาว่าในฐานะที่เธอมาอยู่ก่อนเนี่ยนะพวกเราเนี่ยจะมาขอปักเต็นท์ มาทำแคมป์อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจะได้ไหมซิติฮาจัตก็บอกว่าได้ไม่เป็นไรจะได้มีเพื่อนแล้วก็อยู่กันมาจนกระทั่ง เจริญวัยเติบโตมาอิสมาแอนก็ได้ภรรยาจากอะไรบานีนะของพวกยุรฮุมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติที่เราได้เคยรู้นะครับซึ่งไม่มีอะไรเลยนะณเวลานั้นแต่พอเวลาเนี่ยมีนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยพอเวลาตัวเองถูกเบียดเบียนหรือว่าถูกไล่ฆ่าหรือพ่ายแพ้จากการยกทัพจับศึกแล้วก็ทำยังไงล่ะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงดีกว่า ทำแบบไหนปิด นะครับแล้วก็กบบ่อน้ำซัมซัมเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นใครมาทีหลังก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะครับ ฝังเอาไว้เลยนะครับไม่ให้มีร่องรอยนี่แหละนะครับแต่ว่ามันมาเกิดและจากนั่นเท่าไหร่นะครับจาก รุ่นของนบีอิบราฮิมนบีอิสมาแอลเนี่ยนะเผ่ายุทธฮุมที่อยู่มาเนี่ยจนกระทั่งเรื่อยมาถึงในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับยุคที่ ก่อนที่นบีจะมาเกิดเนี่ยนะครับที่อับดุลมุตตอเลบไปอยู่แล้วก็ไปฝันเนี่ยนะครับก็เลยขุดพอขุดแล้วก็เจอตาน้ำดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์หรือว่าในแผนผังในภูมิศาสตร์ได้บันทึกไว้เนี่ยห่างจากไบตุลลอฮ์ประมาณนะครับ38นะครับ38ศอกนะครับ38ศอกเนี่ยนะครับก็สักกี่วาล่ะนะครับ38ศอก38เมตรเนี่ยนะครับที่ได้บันทึกเอาไว้พี่น้องครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อะไรถ้าหากว่าเราจะดูนะครับมันจะมีแผนภูมิเนี่ยขึ้นเลยถ้าหากว่าเราจะดูในเรื่องของ ภูมิศาสตร์มันว่าใต้จากกะบะลงไปเนี่ยนะครับบ่อน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้กับกะบะไม่ห่างจากกะบะเลยนะครับแล้วก็อยู่ใต้นั้นนะครับอันนั้นเป็น สิ่งหนึ่งที่ได้ถูกยืนยันว่าการขุดพบครั้งใหม่เนี่ยคือในยุคของท่านอับดุลมุตตอเลบนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้นะครับประวัติศาสตร์จึงได้บันทึกเอาไว้ถึงเรื่องของน้ำซัมซัมว่าเป็นน้ำที่อะไรมีประวัติศาสตร์นะครับว่าเป็นน้ำที่มีความสำคัญเป็นตาน้ำนะครับที่มีความสำคัญเลยเพราะว่าขุดครั้งแรกเนี่ยมาลาอิกัตขุดนะครับมาลาอิกัตใช้เท้านะครับในบางริวายะใช้เท้าหรือว่าใช้ปีกเนี่ย อะไรกระทืบให้มันเกิดตาน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะให้พระนาง ฮะยัตซิตีฮะยัตเนี่ยมีน้ำให้กับลูกน้อยที่ชื่ออิสมาอิลได้กินนะครับสถานที่ก็คืออยู่ใกล้ๆกับไบตุลลอฮ์นั่นเองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้โดยมีนะครับบันทึกจากท่านอิหมัมบุคอรีนะครับในหนังสือซอฮีฮ์ของอิหมัมบุคอรีเนี่ยสิ่งที่บ่งบอกเอาไว้ว่าการปรากฏการของน้ำซัมซัมเนี่ยนะครับที่เป็นที่กลับไปในยุคของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับที่เป็นคอลีลุลลอฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ยหลังจากที่นบีอิบรอฮีมเนี่ยได้พักได้สถานที่ พำนักอย่างมั่นคงแล้วเนี่ยนะครับนบีอิบรอฮีมก็ให้พนะให้เอาอะไรล่ะเอา ภรรยาเนี่ยไปไว้นะครับอันนี้ถ้าหากว่าจะเล่าก็คือเป็นหะดีษที่บันทึกแล้วก็เป็นเรื่องที่เก่าๆที่พี่น้องเนี่ยได้เคยผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าให้รู้เอาไว้ว่านั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในอะไรในสมัยในการขุดในครั้งที่สองเนี่ยนะครับก็คือในยุคของท่านนบีอิสมาอีล ของท่านอบูอับดุลมุตตอเลบนั่นเองนะครับพี่น้องครับ เรื่องของน้ำซัมซัมอันนี้คือเรื่องสถานที่นะครับที่ว่าเราได้รู้ว่า มันเป็นตาน้ำที่เกิดขึ้นใหม่ส่วนในเรื่องของความที่คนที่ถือว่าเป็นน้ำที่มีความจำเริญน้ำที่มีบารอกะห์ต่างๆเหล่านั้นนะครับเป็นเราคงต้องนำหยิบยกเอาหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมานะครับเพราะว่ามีสายรายงานที่พูดเอาไว้นะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นอาหารนะครับน้ำเนี่ยถ้ากินไปก็จะไม่หิวนะครับแล้วก็ ดื่มไปแล้วเนี่ยก็จะคนที่เป็นโรคนะครับที่ได้ดื่มไปก็จะหายจากการเจ็บการป่วยการไข้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความประเสริฐในเรื่องของวิธีการในการที่จะดื่มนะครับ นะครับที่มีปรากฏอยู่ในหะดีษนะครับที่เป็นการขอเพราะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่ามาอูซัมซัมน้ำซัมซัมเนี่ยนะ สำหรับใครล่ะลิมันอะไรชูริบะละเป็นสิ่งที่ ได้รับใครก็ตามที่ได้ดื่มเนี่ยแล้วเขาขออะไรเนี่ยดูอาในการ ขอที่เขาได้ขอเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับ นะครับนั่นแปลว่าอะไรล่ะดูอาในช่วงที่ดื่มน้ำซัมซัมเนี่ยถ้าหากว่าเราขออะไรเนี่ยลิมันชุริบะละสำหรับคนที่ถูกเอาให้ดื่มนะครับถูกดื่มก็แปลว่าถ้าเราจะขอดูอานะครับในช่วงที่เราดื่มน้ำซัมซัมนั้นเป็นดูอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับมีเป็นดูอาที่ซอฮาบะห์เนี่ยนะครับได้เคยขอนะครับที่ มีปรากฏมีบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับคือ ในขณะที่ดื่มก็คือเราจะขออะไรก็ได้ทั้งหมดเลยใครที่มีฮาญะห์มีความต้องการอะไรใครที่ดื่มไปอยากจะให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าพี่น้องครับพี่น้องรู้ไหมว่าหะดีษที่บันทึกเอาไว้เนี่ยแล้วที่ได้กล่าวเอาไว้ถึงเรื่องของความประเสริฐของน้ำ ซัมซัมเนี่ยว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถูกเอาน้ำซัมซัมเนี่ยในขณะที่ผ่าเอาหัวใจมันเนี่ยนะรอซูลถูกเอาน้ำซัมซัมเนี่ยล้างถึง2ครั้ง2คราด้วยกันนะครับเมื่อไหร่บ้างแล้วก็มันมีเหตุมีผลอะไรที่ต้องเอาหัวใจของรอซูลนั้นล้างด้วยกับน้ำซัมซัมพี่น้องต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม